สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนคุณครูดาว คุณครูดาวมีการจัดกิจกรรมหรือการจัดประสบการณ์มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันค่ะ หน่วยการเรียนรู้วันแม่แห่งชาติ เด็กๆ อยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
รักเอ๋ยรักลูก แม่จึงปลูกคุณธรรมให้รักษา รดความรัก พรวนความดีมีเมตตา ลูกเติบใหญ่แทนคุณค่าของแผ่นดิน วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย นับว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำไมต้องดอกมะลิ เพราะดอกมะลิถูกนำมาใช้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์วันแม่ เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีให้ลูกไม่มีวันเสื่อมคลาย เหมือนกับความหอมของดอกมะลิที่หอมนานและออกดอกตลอดทั้งปี ภาพกิจกรรมวันแม่แห่งชาติค่ะ นำพวงมาลัย ดอกมะลิ ไปกราบแม่ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญตักบาตรและทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมงานจัดกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการ การประกวดเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่ ประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธงชาติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลหัวลำ สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สนุกไหมคะ คุณครูขออนุญาตทบทวนเพิ่มเติมนะคะ วันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีค่ะ คุณครูขออนุญาตถามอีกหนึ่งคำถาม สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ดอกมะลิค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย